สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันศุกร์นะคะ สวัสดีวันศุกร์วันทำงานสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉัน ออกสายนิดนึงนะคะ จะ8 โมงแล้วนะคะ เมื่อคืนไลฟ์ถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ ทำคลิปถวายพระพรสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำคลิปถวายพระพรนะคะตุ๊กซ่าก็เรียนเชิญนะคะ ให้ ทำคลิปนะคะ แล้วก็โพสต์ไปที่ Facebook นะคะ คนไม่ว่า โหแบบคนไหมเนี่ย พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ โอ้โห มันไงล่ะเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ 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 เอาไงล่ะเนี่ย ฟึบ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  ฟึบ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  โอ้คนกำลังออกไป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  เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะใจเย็น พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ โอ้ทั้งหน้าทั้งหลังนี่นะคะรถ จะเข้าคอนโดนะคะ แล้วรถก็จะออกนะคะโอเค ไม่เป็นไรนะคะ เราเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เข้าออกก่อนนะคะ โหมี3คันเพราะว่ามัน 7 โมงจะ 45แล้วคนก็ไปทำงานนะคะ โหรถไป3คันเลยทีเดียวนะคะ คือตอนนี้เวลาเราท่องพุทโธเมนาโถ คือเวลาเราตกใจหรือเรากลัวเนี่ยสิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวได้เนี่ยนะคะก็คือ ให้เข้าไปก่อนให้เข้าไปก่อนโอ้โหออกมาตอน 7:45 นะคะมาประมาณ3คันนะคะปกติตุ๊กเนี่ยจะออกประมาณ 7:30 นะคะก็จะมาก่อนพวกนี้นะคะ เราก็รถใหญ่ซะด้วยสิ กระบะ D-Max นะคะ ตอนซื้อเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามันคันใหญ่นะคะ คือแถวต่างจังหวัดเขา ขับ โอ้มีคนงานนะคะ มีคนงานแล้วก็มีรถมาจอดขวางด้วย ใจเย็นๆค่ะ เวลาเรามีปัญหาในชีวิตอะไรนะคะ ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถนะคะ เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ ให้ มีพระรัตนตรัยแนบจิตนะคะ บางทีปัญหาเรารีบอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าจะทำไปสายหรือรถติดอะไรเนี่ย คือต้องยอมรับอะค่ะ ว่าอาจจะไปสายสแกนสาย ก็ต้องยอมรับอะค่ะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่า แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าการไปสายมันไป คือเราก็ไม่ได้ไปสายทุกวันนะเนาะ ถ้าเกิดมันมีรถติดเราออก เราก็รู้ว่าเราออกสายมันก็เลยทำให้ไปสายนะคะ ก็ โหแบบ จอดไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะคะ ก็ต้อง ดีซอยที่มันเป็นซอยที่ไม่ได้มี ตีเส้นเหลืองไงคะรถเขาที่มาก็จะไม่ค่อยได้จอดนะคะ คือการขับรถนี่ต้องมีสติตลอดเวลานะคะ แล้วใจมันต้องกล้าด้วยบางคนแบบว่าโอ้แบบ ไม่กล้าขับอะไรอย่างเงี้ย นี้ แสงไม่ค่อยมีนะคะ หน้ามืดไปหน่อย <laughs> สายยอมรับไม่ได้ <laughs> แต่บางทีนะโอ้โหสายนี่แบบว่าโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมาก สาย2 นาที สาย1 นาทีอย่างนี้นะคะ เราสงสารมากเลยนะคะ คือ สายไม่ได้เลยนี่สายโดนออกจากงานเลยนะคะ ถ้าเกิดสายเกินท่านนั้นเท่านี้แบบว่าโอ้โหกำหนดครั้งมา คือเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่านายจ้างหรือ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเองนะคะ พอดีน้องชายไม่อยู่ไงคะ ถ้าน้องชายอยู่เนี่ยก็จะไม่สายนะคะ น้องชายไปออกหน่วยตั้งแต่ตี 5นะคะ น้องชายตื่นตี 5นะคะ ดิฉันก็ไม่ตื่นนะคะ Hello I'm from Myanmar Hello มิงกะลาบา มิงกะลาบานะคะ เคยI went to Myanmar about 10 years ago. I went to Myanmar about 10 years ago, and I go to Pukam and ชเวดากองชเวดากอง and อินแขวน อินแขวน and ไป โอ้คือไปพม่านี่เรารู้สึกว่าเราผูกพันเราอยากจะร้องไห้มากเลย เรารู้สึกว่าเหมือนพี่น้องคนไทยเราอะค่ะ ที่โดนกวาดต้อนไปสมัยสงครามนะคะ ก็ไปอยู่ที่พม่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ โยเดียนะคะของพวกเรานะคะ เราก็เลยรู้สึกแบบว่าผูกพันนะคะตุ๊กซ่าเคยไปเมื่อ10กว่าปีก่อนนะคะ ที่พม่าก็มิงกะลาบานะคะ คนพม่าก็น่ารักนะคะ ไปก็ ชาพม่าอร่อยนะ tea เมียนมา tea is so delicious นะคะแล้วก็เราก็มีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ คือพูดจริงๆเนาะประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็คือเราก็คือเป็นเหมือนชนชาติอะค่ะ ชนชาติที่อยู่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิด้วยกันเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปกครองเส้นแบ่งประเทศมันก็เลยเหมือนแบ่งเชื้อชาติแบ่งคนด้วยภาษาด้วยวัฒนธรรมต่างๆนานานะคะ แต่ความเป็นคนเราอ่ะมันมีเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องมีศีลธรรมมีธรรมะนาวาวังนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้พวกเราทุกคนนะคะ ที่จะนำพานะคะ ก่อสันติสุขได้นะคะ คือถ้าเรา มีธรรมะในใจเนี่ย เราจะไม่ได้แบบว่าต้องไปอยากได้ไปแข่งแย่งหรือไปเอาของคนอื่นนะคะ เราจะไม่ได้อยากไปลุกลานใครนะคะ ถ้าเรามีธรรมะแล้วเราจะไม่ไปแย่งของใครนะคะ เราจะรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่และ มีสัมมาอาชีพนะคะ แสวงหาในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ได้ไปเอาของใครเขานะคะ ถ้าเรา ทุกคนนะคะ ฝึกให้ทุกคนนะคะ คือโดยเฉพาะเยาวชนเด็กๆนะคะ ให้โตไปไม่โกง เป็นนักการเมืองยังไงที่ทำเพื่อประชาชน ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ คือมัน ผ่านมากี่ร้อยชาตินะคะ นักการเมืองหรือคนที่ทำงานไม่สุจริตนะคะ แล้วก็ทำเพื่อแสวงหาประโยชน์เข้าส่วนตัวและพวกพ้องนั้นก็เห็นจุดจบมานักต่อนักแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัย สุโขทัยอยุธยาธนบุรี และจนสมัยนี้นะคะ โกงกันเข้าไปค่ะ โกงกันเข้าไป คือตอนนี้โกงเนี่ยผลกรรมมันยังไม่ส่งผลนะคะ ถ้าผลกรรมไม่ส่งผลต่อคุณ มันก็จะส่งผลต่อลูกหลานคุณนะคะ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะคะบางคนบอกว่าชาติหน้าไม่มีหรอกโหไม่มีได้ไงคะวัฏฏะสงสารนี้ยังอีกยาวไกลค่ะเราเวียนว่ายตายเกิดนะคะมาเป็นกี่แสนโกฏชาติแล้วคะน้ำตาที่เราร้องไห้นะคะมากกว่ามหาสมุทรในโลกนี้รวมกันอีกนะคะทุกคนค่ะเราทุกคนนะคะเวียนว่ายตายเกิดนะคะบางทีโชคดีก็ทำบุญดีนะคะก็ได้เกิดไปเป็นเทวดานะคะจุติก็คือการตายนะคะเปลี่ยนภาวะภพภูมิใหม่นะคะถ้าทำดีนะคะแล้วก็มีศีลธรรมนะคะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ดีนะคะบางคนเนี่ยร่ำรวยมีมูลมังมีต้นทุนชีวิตดีนะคะแต่บางคนเกิดเป็นมนุษย์ทำไมเกิดกับคนจนจังเลยทุกข์ยากนะคะปากกัดตีนถีบนะคะหรือแบบโหโดนคลอดแล้วทิ้งหรือบางคนคลอดตั้งแต่เด็กๆนะคะก็พ่อแม่ก็ไปทำแท้งเนี่ยมันมีกรรมนำมาเกิดนะคะคนเราทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมนำเกิดนะคะมีกรรมเป็นของส่วนตัวจะเห็นได้ว่าทำไม เวลาที่หมอดูไปทักหรือเราไปทัก เนี่ยนะคะ คนก็จะแบบว่าเอ๊ะทำไมถึง ไปทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมให้ช่วยไม่ยอมให้ทักอย่างเงี้ยนะคะมันมีจริงๆนะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกรรมใครนะคะบางทีช่วยได้เท่าที่ช่วยเพราะว่าไม่งั้นเศษกรรมของเขาหรือเจ้ากรรมนายเวรของเขาก็จะมาข้องเกี่ยวกับเราแต่ถ้าหากเรามีพระรัตนตรัยนะคะอาราธนาพระปริตรให้เป็นเครื่องกลางกั้นนะคะสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะก็จะไม่มาแผ่วพานเรานะคะเราก็จะปลอดภัยนะคะปลอดภัยจากทุกข์นะคะปลอดภัยจากโรคนะคะปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ ทุกภัยโรคนะคะ บท อาราธนาพระปริตรนะคะวันนี้โอ้สาธุ52แล้วค่ะ <laughs> ฉันจะทันไหมเติบ เดี๋ยวฉันต้องจอดแล้วฉันก็ต้องไป สแกนนิ้วก่อน วันนี้ฉันมาสายนะ ทุกคน52แล้วอีก8นาที ลุ้นๆไปทันไหมเนาะ <laughs> ฉันต้องวิ่งออกไปสแกนนิ้วก่อนนะทุกคนโอ้ย ติดรถไฟอีกค่ะพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ยิ่งรีบยิ่งต้องมีสตินะคะอย่าไปตำใครนะคะใครก็อย่ามาตำดิฉันนะคะชนนะคะ traffic มากเลยนะการจราจรติดขัดนะคะโอ้โหอีก7นาทีนะคะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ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 พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังฆเมนาโถ โอ้ พุทธเมนาโถ ธัมมเมโอ้ยป้าไปคาบอะไรตอนนี้ฉันก็รีบรีบโอ้แท็กซี่โอ้ please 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 มอไซค์จอดให้ฉันด้วยโอ้ พุทธเมนาโถ ธัมมเมนาโถ สังฆเมนาโถ พุทธเมนาโถ ธัมมเมนาโถ สังฆเมนาโถ พุทธเมนาโถ ธัมมเมนาโถ สังฆเมนาโถ คนลงรถไฟก็เดินเดินมาทำงานนะคะเพราะว่ารถไฟที่ถูกนะคะ รถไฟยังต้องมีเพราะว่ามันถูกนะคะแล้วก็ <coughs> คนเดินทางค่ะเงินเดือนก็นิดเดียวนะคะต้องมีค่าเดินทางด้วยนะคะ ดีที่ดิฉันทำงานใกล้นะคะ พุทธเมนาโถสวัสดีค่ะ <laughs> ด่วนๆค่ะ
อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ
ฉันท่องพระรัตนตรัยค่ะ พุทธเมนาโถ ร้องเป็นเพลงซะเลย พุทธเมนาโถ ธัมมเมนาโถ สังฆเมนาโถ อีก5 นาทีนะคะดิฉันอาจจะต้องฝากรถจอดไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะวิ่งไปสแกนนิ้วนะคะนี่เรื่องจริงนะคะของคนทำงาน <laughs> ดิฉันก็ไม่อยากจะขายตัวเองเลยว่าดิฉันมาใกล้จะสาย เสียภาพลักษณ์ <laughs> ของดิฉันหมดเลย <laughs> ไม่ได้รักษาภาพลักษณ์เลยโอ้ยรู้สึกอาย FC จังเลย <laughs> มัวแต่ลีลา มัวแต่ลีลาอยู่ ก็จะอาบน้ำก็จะโหย ขี้เกียจรีดผ้าไปด้วยทุกคน ต้องรีดผ้าก่อน จุด55นะคะ พุทธเมนาโถ ธัมมเมนาโถ56แล้วค่ะ56แล้วนะคะ56แล้ว เดี๋ยว จอดแป๊บนึงก่อนนะคะ แล้วก็จะวิ่งไปสแกนนิ้วก่อนนะคะ อู้กลับมาแล้วทันนะ อีก2 นาที8 โมงนะคะทันพอดีเลยนะคะโอ้ย สวัสดีทั้ง32 คนนะคะ นี่คือชีวิตจริง <laughs> น่าจะมีหลายๆคนนะ เป็นอย่างดิฉันนะคะ เหนื่อยต้องสแกนนิ้วก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรามาสายนะคะเดี๋ยวเรา โดนออกจากงานนะคะไม่ได้นะคะต้องไม่สายนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีว่าสายได้เท่าไหร่ไม่มีการสายนะคะต้องไม่สาย ฟึบ สแกนนิ้วก่อนค่ะ <laughs> แล้ว เราก็เดี๋ยวรถไปจอดนะคะ ต้องทันทีนะคะเราจะไม่อย่าทำตัวแบบนี้นะคะอันนี้แบบว่า ชะล่าใจเกินไปนะคะเพราะว่าหูรถติดมากนะคะรถออกมาช่วงเวลาที่ออกมาเนี่ยประมาณ 7:40 เนี่ยรถออกมาเยอะมากนะคะรถติดนะคะ พี่วานบูด้าก็เป็นห่วงโลมานะคะสัญญาณน้องชายดิฉันเป็นวานบูด้านะคะเพราะว่าเติบเป็นตัวใหญ่นะคะฉันเป็นโลมาสีชมพู <laughs> ชีวิตมันต้องแบบว่าโหมีสติต่อสู้ทุกเวลาเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมานี่ต้องมีสตินะคะต้องมาทำงานให้ทันสแกนนิ้วให้ทันทุกสิ่งทุกอย่างเราถึงต้องฝึกสติไงคะย้ำๆซ้ำๆถึงต้องบอกว่าทำไมต้องท่องพระรัตนตรัยตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราต้องมีสติรู้ทั่วตัวตนตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถเนี่ยถ้าสติเร็วนะคะฝึกสติใครที่มีสติรู้ตัวได้รวดเร็วนะคะ ดำรงสติให้มั่นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะภาวะวิกฤตนะคะฉุกเฉินในชีวิตเราจะสามารถตัดสินใจและนำพาชีวิตตัวเองรอดปลอดภัยนะคะเพราะว่าเรามีชีวิตเดียวนะคะมีชีวิตเดียวเกิดมาในชาตินี้ก็ขอ ใช้ชีวิตทำดีให้คุ้มค่ากับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ก็มนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่ดีที่สุดในการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะและ การทำกรรมดีนะคะ หนึ่งนะคะหัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือ ละชั่วไม่ทำชั่วทั้งปวงนะคะทำดีนะคะ พุทโธเมนาโท ธัมโมเมนาโท สังโฆเมนาโท โอเค ขอ อนุญาตไปทำงานก่อนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวยังไงตอนเย็นนะคะ 17 นาฬิกาพบกันอีกทีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมนะคะทำคลิปนะคะ ส่งทางเพจธรรมนาวาวังด้วยนะคะ อัดคลิปนะคะ ถวายพระพร ชัยมงคล แด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวันประสูตินะคะ 26 มิถุนายนนี้นะคะ วันคล้ายวันประสูตินะคะ มีพระชนมายุ 98 พรรษาค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ และถ้าใครอัดคลิปส่งทางเพจธรรมนาวาใน ภาพที่ให้ส่งคลิปใต้คลิปนั้นนะคะ ก็จะได้รับกล่องสุ่มพระราชทานนะคะ รีบๆกันหน่อยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ 1,000 ท่านเท่านั้น วันนี้ตุ๊กซ่าขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ